สวัสดีครับ พบกับผมรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดครับ ผมมาจังหวัดกาญจนบุรี แถวนี้ตลาดเขตนะครับ ผมต้อง แวะมากราบพระ มานั่งสบายๆกับลูกชายนะครับ น้องฉัตร วัดพระธาตุโพธิ์ทอง ตำบลจระเข้สามพัน อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีครับ งดงามมากๆ พระธาตุ องค์สีขาวยอดฉัตรสีทอง นะครับ ซึ่ง มีหลายยอดมาก นะครับ แม่ชื่นใจชื่นใจและมีความสุขมากๆ ได้มากราบพระทำจิตให้สบาย นะครับ คุยกับลูก ชี้ตรงโน้นตรงนี้ ยกมือไหว้พระนั่งใต้ต้นโพลมเย็นๆ สุดยอดและมีความสุข หา ที่ใด ที่จะมีความสุขในบรรยากาศของวัด นะครับ วัดทั่วไปแหละ นะครับ แล้วก็ ต้องบอกว่ามีข่าวดีข่าวดีข่าวดีข่าวบุญครับ งาน ปิดทองฝังลูกนิมิต นะครับ ที่นี่แหละครับ วัดพระธาตุโพธิ์ทอง ตำบลจระเข้สามพัน อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี วันที่ 9 ถึง 17 กุมภาพันธ์ 2567 นี้นะครับ มาร่วมทำบุญนะครับ มาร่วมทำบุญ มาไหว้พระ มาร่วมทำบุญ งานปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับ ที่นี่พิเศษนะครับ ลูกนิมิตบริวาร จำนวนถึง 1,500 ลูกแม่ สาธุอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับ ผมก็พบเรื่องราวข่าวดีต้องนำมาบอกกัน นะครับ ก็เป็นข่าวบุญครับ ผมมาที่นี่เดือนหนึ่ง 1-2 ครั้งนะครับ เพราะว่า น้องสาวผมอยู่นี่ตลาดเขตนะครับ พาลูกมาชมธรรมชาติทุ่งนา นะครับ แล้วก็มากราบมาไหว้มานั่งสบายๆที่วัดพระธาตุโพธิ์ทอง นะครับ ซึ่งข้ามฝั่งมาเป็นสุพรรณบุรี ข้ามกลับไปตลาดเขตเป็นกาญจนบุรีครับ แหม พูดแล้วก็ นะครับ เป็นเรื่องที่แปลกแต่จริงนะครับ แม่ชื่นใจ ผมนั่งสบายๆนะครับธรรมะ ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับมอบ ให้เป็นสิริมงคลกับเรา นะครับพุทธศาสนิกชนทั้งหลายนะครับอย่างชื่นใจจะมองไปทิศทางใดนะครับแม่เห็นพระองค์งดงาม นะครับ เห็นพระธาตุสวยงามองค์ขาว สว่างชื่นตาชื่นใจนะครับ ก็ฝากไว้กับบรรยากาศดีๆที่นี่ วัดพระธาตุโพธิ์ทอง นะครับสุพรรณบุรีนะอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับ9 ถึง 17 กุมภาพันธ์นี้ มาทำบุญปิดทองฝังลูกนิมิต โชคดีมีความสุขสมความปรารถนาทุกท่านนะครับถ้าท่านใด จะติดต่อทางวัดนะครับท่านใดจะติดต่อทางวัดก็เบอร์โทรศัพท์ครับ 063 395 9454 063 395 9454 นะครับติดต่อได้ สอบถามได้นะครับผมฝากไว้คลิปนี้อาจมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยและขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยสมความปรารถนา เฮงเฮงรวยๆวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและ สวัสดีครับ